งานประกาศรางวัล GYB Awards 2022 แก่คนบันเทิงและนักธุรกิจ นายสมเกียรติ ทวีสิทธิ์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท GYB Entertainment ร่วมกับนิตยสาร Talent Kids and Teen จัดงาน GYB Awards 2022 ภายใต้คอนเซปต์ Color of Be Loaded หรือสีสันแห่งความมั่งคั่งร่ำรวย โดยแบ่งการประกาศรางวัลเป็น 3 ประเภทประกอบด้วยรางวัล Star Media International Awards รางวัล The Best Global Business Awards และรางวัล Star Talent Kids and Teens Award ซึ่งงาน GYB Awards 2022 ค่ะจัดขึ้นเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทุกแวดวงธุรกิจที่มีผลการดำเนินงานโดดเด่น และประสบความสำเร็จทั้งในแง่ของชื่อเสียงและรายได้ งานนี้รายละเอียดจะเป็นอย่างไรไปติดตามฟังกันเลยค่ะ
ครับผม GYB Award นะครับก็คือแบ่งวันนี้แบ่งเป็น 3 ประเภทนะครับก็คือเยาวชนก็คือให้กำลังใจเยาวชนแล้วก็สถาบันครอบครัวนะครับแล้วก็รางวัลธุรกิจก็คือให้รางวัลสำหรับธุรกิจที่ประสบความสำเร็จหรือว่าเป็นนักธุรกิจดาวรุ่ง CEO ที่กำลังทำสินค้าแล้วก็ เหมือนเป็นรางวัลที่ต่อยอดเขาแล้วก็ รางวัลสุดท้ายก็คือจะเป็นดารานักแสดงครับแล้วก็
ค่ะ
จะเป็นเกี่ยวกับประเภทละครนักแสดงครับผม
ยินดีครับยินดีมากแล้วก็ขอแสดงความยินดีกับ น้องๆและทุกๆท่านนะที่ได้รับรางวัลทรงเกียรตินี้ ครับหวังว่าปีหน้า คงจะได้กลับมารับรางวัลนี้อีกครั้งหนึ่งครับ
ก็ขอบคุณนะครับ แล้วก็วันนี้มาในฐานะ2รางวัลคือ ให้กำลังใจ CEO ของปีคือเป็นธุรกิจน้องใหม่แล้วก็ได้รางวัลนี้มา กับอีกรางวัลหนึ่งเป็นรางวัลของนักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยมจากให้รักพิพากษากับบทท่านอัยการนารา ก็เป็นกำลังใจครับ จริง ๆ แล้วตอนนี้ทำอะไรก็ยากทั้งงานละครทั้งธุรกิจ ประคองธุรกิจให้ผ่านไปได้โดยที่ไม่ล่มสลายซะก่อนก็ยากมากแล้ว แต่ว่าอันนี้กำลังใจให้เราแบบค่อยเป็นค่อยไปอย่างมีสติมากขึ้น ส่วนการแสดงก็ ถ่ายทำยากครับ ก็ยังมีบทบาทต่อๆไปให้ติดตามกัน ก็หวังว่าจะได้ติดตามกันต่อๆไปครับ
ก็จริงๆรู้สึกขอบคุณนะคะ แล้วก็ดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากที่ได้มารับรางวัลที่นี่นะคะ แล้วก็ได้รางวัลนักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยมจากเรื่องละครเรื่องเรือล่มงิ้วด้วย ก็จริงๆน่าจะเกิดจากทุกฝ่ายค่ะ คือไม่ได้เป็นเพราะเราคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากจะขอบคุณที่ให้ได้มีโอกาสตรงนี้ค่ะ
ก็รู้สึกดีใจมากๆค่ะ นี่คือรางวัลแรกของช่อง YouTube แจ็คกี้ด้วยค่ะ แล้วก็ได้ทั้งรางวัลนักแสดงนำหญิงด้วย ก็รู้สึกว่าขอบคุณมากๆ ขอบคุณทาง ทางซุปเปอร์ทางสตาร์มีเดียนะคะ ที่เห็นคุณค่าในตัวแจ็คกี้ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
เป็นเกียรติครับที่ขอบคุณ JYB ก่อนที่มอบรางวัลให้กับพวกเราคือทั้งผู้ประกอบการเองแล้วก็นักแสดงแล้วก็ถือว่าเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา คือเราก็มีทั้งทีมหน้าและเบื้องหลังที่สามารถที่ทำให้ทุกอย่างประสบความสำเร็จได้อะไรอย่างเงี้ยครับผมขอบคุณมากจริงครับ
ค่ะ
ฝากGYB Award ด้วยนะครับ ก็คือผมตั้งใจว่าจะสร้างกำลังใจมอบให้กับทุกเหมือนทุกสถาบันเลยนะครับ ก็คือจะจัดประมาณ ประจำทุกปีนะครับ ก็ยินดีกับทุกคนที่ได้รางวัลด้วยครับวันนี้
ค่ะจริงๆแล้วก็รู้สึกตื่นเต้นมากแล้วก็ดีใจมากเลยค่ะ ตอนนี้ก็ขอฝากละครได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ตอนนี้ละครกำลัง on air อยู่นะคะก็เขยบ้านไร่สะใภ้ไฮโซทางช่อง7ค่ะ
ค่ะ
ก็ฝากด้วยแล้วก็สัญญาว่าจะทำผลงานดีๆแบบนี้ออกมาเยอะๆค่ะ
โอเค